ในช่วงเล่าเรื่องวันนี้นะครับคุณศรีสุดาวินิจสุวรรณผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยจะพาคุณผู้ชมไปชื่นชมความน่ารักของครอบครัวพรรณเชษฐ์ครอบครัวของเด็กหญิงพอฟ้าอดีตแม่ชีที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณภาคภูมิค่ะตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่ที่เสถียรธรรมสถานค่ะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่แม่ชีน้อยอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยได้มาจำศีลแล้วก็บวชที่นี่นะคะและวันนี้รายการของเราได้มาอยู่กับครอบครัวของแม่ชีน้อยแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลาที่น้องฟ้าเขาตอบว่าน้องฟ้าเขาจะบวชค่ะคุณพ่อคุณแม่ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่มันกับพยายามสงสัยว่าลูกเนี่ยเข้าใจหมดไหมว่าแปลว่าอะไรนะคะแต่ก็ฟังดูเขาบอกเขาอยากบวชจริงๆก็เลยจัดบวชชีพราหมณ์ให้
ค่ะ
ก็มาขออนุญาตทางเสถียรว่ารับไหมเด็ก5 ขวบเนี่ยมาขอบวชชีพราหมณ์ก็มาสมัครให้อะค่ะจัดทุกอย่างเสื้อผ้าแบบชีพราหมณ์ให้เลย
ค่ะ
นะคะ
แล้วน้องฟ้าหนูตอบว่าไงลูกบวชชีพราหมณ์
นี่เอาเสื้อผ้ามาให้ดูค่ะว่าเดี๋ยวจัดอย่างนี้ให้นะชุดชีพราหมณ์อย่างนี้นะ หนูเห็นแล้วหนูตอบว่าอะไรนะ
ไม่เอาค่ะใช่ไหม
เขาตอบบอกว่าคุณแม่ขาฟ้าไม่ได้อยากบวชอย่างนี้ฟ้าอยากบวชชีจริงๆที่ต้องโกนผม ใช่ไหมคะนี่ที่เขาบอก
ตอนที่บวชตอนไปเขาใหญ่ที่บวชเนี่ย ไปกิน
ไปใช่ฟ้าไปฉันบะหมี่มา3 ชาม
ไป ฉันบะหมี่มา3 ชามที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดี
<laughs>
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีบวชอีกน้องฟ้าจะมาบวชอีกไหมคะ
บวชแต่ว่า ครั้งนั้นเนี่ยเป็นแม่ชีพี่เลี้ยง
ว้าวทำไมถึงเป็นแม่ชีพี่เลี้ยงล่ะคะคราวใหม่เพราะมีประสบการณ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเราจะสอนแม่ชีที่เป็นจูเนียร์ใหม่ๆอะไรบ้าง
แม่ชีที่เป็นจูเนียร์ใหม่ๆเนี่ย7 ขวบแต่ว่าฟ้า5 ขวบ
<laughs> แล้วพี่เลี้ยงอายุน้อยกว่าพี่เลี้ยงจะสอนอะไรบ้างคะ
สอนสวดมนต์นะป่ะ
ใจ
สอนสวดมนต์นะป่ะคะสอนสวดมนต์สวดมนต์ยังไง
ใช่
เขาบอกว่าเป็นแม่ชีต้องสวดมนต์ได้อ่ะ เราเริ่มสักสวดสักบทหนึ่งไหมคะ
สวดได้2 บทแล้ว
ไหนตัวอย่างเอาบทเดียวพอ
มีนะโมตัสสะกับอรหังสัมมา
ทราบมาว่าน้องฟ้าต้องตื่นตี 5เลยนะตอนเป็นแม่ชีน้อยถูกไหมคะ
ฟ้าไม่ได้ตื่นตี 5ตื่นสายนิดนึงคือ6 โมง
อ๋อตอนตื่นงอแงไหมคะคิดถึงเตียงที่คุณแม่อยู่ที่บ้านไหมคะ
ไม่
โอ้โหเยี่ยมตอนตื่นขึ้นมาปุ๊บแด้งดึงเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ
ที่นี่ค่ะที่บ้านไม่เด้งดึงอยู่แล้วลูก
ที่นี่
ฟ้าเนี่ยเคยตื่นก่อนแม่ชีพี่เลี้ยงด้วย
แล้วไปปลุกแม่ชีป่ะ
ไม่ได้
ค่ะ บวชกับเรียนหนังสืออันไหนยากกว่ากันคะ
เรียนหนังสือ
<laughs> ยากตรงไหนอะเรียนหนังสือก็สนุกนะมีเพื่อนด้วย
เรียนหนังสือเนี่ยยากสำหรับฟ้าก็เพราะว่าฟ้าไม่รู้เรื่องก็เพราะว่าฟ้าอยู่โรงเรียนอังกฤษฟ้าไม่ใช่อยู่โรงเรียนไทย
เพิ่งย้ายมาค่ะแต่เดิมเขาอยู่โรงเรียนไทยเขาเลย
แต่เมื่อกี้เห็นน้องฟ้าร้องเพลงฝรั่งอะค่ะ ในทักทายคุณผู้ชมทางบ้านเวลาน้องฟ้าทักทายคุณครูที่โรงเรียนเขาทักทายกันยังไงคะ
ภาษาอังกฤษ
ใช่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นไปตอนเช้าสวัสดีคุณครู
Good morning
แล้วเวลาคุณแม่ไปรับกลับบ้านต้องลาคุณครูล่ะคะ
Goodbye
พบกันใหม่พรุ่งนี้
See you tomorrow.
ว้าว แล้วโตขึ้นน้องฟ้าอยากเป็นอะไรคะ
คุณหมอ
คุณหมอรักษาอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สัตว์หรือว่าหมา
อ๋อทำไมถึงเป็นหมาสัตว์มีตั้งเยอะเนี่ย
จริงๆไม่ใช่อยากรักษาแต่สัตว์ไม่ได้อยากรักษาแต่ว่าหมาอยากรักษาสัตว์ด้วย แล้ว ฟ้าเหนือจะรักษาคนด้วยก็คือ แปลว่าเพราะว่าคนเนี่ยเป็นสัตว์ด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณครอบครัวพรรณเชษฐ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้แง่คิดแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีขอบคุณค่ะ ค่ะคุณภาคภูมิคะเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวอย่างชีวิตของแม่ชีน้อยนะคะซึ่งบางมุมเนี่ยเราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะแต่ก็ถือว่าวันนี้เราได้ความรู้มากๆเลยค่ะ